การสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคนพิการเนี่ยคุณควรมีเพื่อนเป็นคนพิการพอเรามีเพื่อนเป็นคนพิการปัญหาของคนพิการจะกลายเป็นปัญหาของเราไปด้วยแล้วมันก็จะทำให้เวลาเราคิดอะไรเราจะนึกถึงเพื่อนเรา ถ้าเราต้องการที่จะให้เพื่อนตาบอดของเราเนี่ยเดินเข้าไปดูหนังโรงเดียวกันรอบเดียวกันไม่ต้องปิดรอบปิดโรงคนตาบอดดูหนังไม่ได้มีเสียงบรรยายภาพก็ดูหนังได้ละเพราะฉะนั้นการออกแบบคือการแก้ไขสิ่งแวดล้อมที่ทำให้ข้อจำกัดของคนซึ่งเราอาจจะเรียกมันว่าความพิการเนี่ยหายไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเป็นกันเองนะคะคุณผู้ชมคะอุ๋ยมีโอกาสได้ไปรับชมภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าความพิเศษของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็คือมีเสียงบรรยายภาพค่ะและวันนี้ค่ะมีโอกาสได้พูดคุยกับตัวแทนมูลนิธิด้วยกันนะคะซึ่งเป็นผู้ที่จัดทำเสียงบรรยายภาพหรือว่าแอปพรรณนาค่ะสวัสดีค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะคุณอุ๋ย
วันก่อนได้ไปดูหนัง
เรื่อง Oh My Girl
Oh my girl
ชอบไหมคะเป็นยังไงบ้าง
น่ารัก
น่ารักเลยใช่ไหมคะ
น่ารักแต่ว่าก่อนเข้าก็จะมีแบบว่าเพื่อนๆคนพิการทางด้านสายตาก็จะแบบโหนั่งรอแล้วแบบมีการแบบว่า
ใช่ใช่ การทดสอบแอปพลิเคชันก่อนว่าใช้งานได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะค่ะ
ทดสอบ ค่ะการไปดูหนังกับคนพิการ
ค่ะ ขอ
มีการจัดทำยังไง
เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมีแอปพรรณนานะคะ การดูหนังของจะเรียกว่าคนตาบอดคนสายตาเลือนลางหรือว่าคนพิการทางการเห็นเนี่ยนะคะมันจะต้องเป็นการปิดรอบปิดโรงเพื่อที่จะให้ มีการเล่นเสียงบรรยายภาพเข้าไปในขณะที่เรารับชมไปเลยเสียงบรรยายภาพมันคือสิ่งที่บรรยาย
ใช่
ภาพต่างๆที่เกิดขึ้นที่คนตาบอดเนี่ยมองไม่เห็น
บรรยากาศ เสียงเดิมเขาก็ยังมีอยู่แล้วก็เติมเสียงบรรยายภาพเข้าไป
ใช่ ใช่ซึ่งหมายความว่าคนตาดีเนี่ยเข้าไปนั่งดูด้วยอ่ะเราไม่สนุกเพราะเราเห็นภาพอยู่แล้ว
คนพิการทางด้านสายตาเนี่ยคนตาบอดเขาจะมองไม่เห็นภาพบางทีมันก็จะเป็น
ใช่
dead air มันก็เงียบไปเขาก็จะสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันทดแทนด้วยการที่เรา ให้สิ่งที่เรียกว่าเสียงบรรยายภาพซึ่งเสียงบรรยายภาพจริงๆแล้วว่ามันมีมาแบบนานมากแล้วในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยก็เข้ามาแพร่หลายสักพักใหญ่ๆละแต่ว่ามันยังถูก
ค่ะ
จำกัดอยู่ด้วยเทคโนโลยีคือหมายความว่าพอเราปิดรอบปิดโรงเนี่ยเราก็จะเล่นเสียงเราจะเล่นหนังจริงๆนั่นแหละแล้วก็เสียงบรรยายภาพไปพร้อมๆกันแปลว่าคนตาดีไม่สนุกก็เลยเป็นที่มาทำให้คุณฉัตรชัยอภิบาลพูนผลนะคะผู้ก่อตั้งบริษัทกล่องดินสอเนี่ยค่ะนึกขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการที่จะให้เพื่อนตาบอดของเราเนี่ยเดินเข้าไปดูหนังรอบเดียวกับเราได้โรงเดียวกันรอบเดียวกันไม่ต้องปิดรอบปิดโรงคือหมายถึงว่าเขาดูหนังไปพร้อมๆกับตอนที่หนังเข้าพร้อมๆเราได้เลยจะทำยังไงดีในเมืองนอกเนี่ยเทคโนโลยีตัวนี้มันจะถูกใส่ไว้ใน device ตัวหนึ่งอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ทุกโรงหนังเนี่ยต้องมีนะคะเขามันเป็นกฎหมายบังคับในต่างประเทศ
ค่ะ
ในบางประเทศถือเป็นกฎหมายบังคับเลยว่า
อืม
คุณจะต้องมีเครื่องมือตัวนี้มันจะเป็นการ stream สัญญาณแล้วก็ให้เสียงบรรยายภาพคนที่ตาบอดเนี่ยซื้อตั๋วหนังจะได้ device ตัวนี้แล้วก็ถือเข้าไปในโรงหนังพอเขาดูหนังปุ๊บเนี่ยไอ้
อ๋อ
device ตัวนี้ก็จะบรรยายภาพให้เขาฟัง ทีนี้บ้านเราเนี่ยมันไม่มีแบบนั้นซึ่งถ้าจะให้โรงภาพยนตร์เนี่ยไปลงทุนเพิ่มมันก็ใช้ค่าใช้จ่ายสูงมากนะคะโอกาสที่มันจะสร้างให้เกิดความแบบว่าความ
ค่ะ อืม
inclusive ความเท่าเทียมกันขึ้นมาเนี่ยมันก็จะยากทีนี้เราก็เลยคิดว่าอ้าวแล้วเราจะใช้เครื่องมืออะไรล่ะในการที่เขาจะสามารถถือเสียงบรรยายภาพไปกับตัวเขาได้ตอนนี้ทุกคนเนี่ยใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลักอยู่แล้วงั้นในสมาร์ทโฟนก็ต้องเป็นแอปสิใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ challenge ความท้าทายของมันอยู่ตรงที่ว่าแล้วเราจะให้เสียงบรรยายภาพมันเล่นยังไงไปพร้อมๆกับหนังได้ด้วยสุดท้ายเราก็เลยค้นพบเขาเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่เรียกว่า Audio Recognition ก็คือว่าเราให้พรรณนาฟังเสียงของสิ่งที่เล่นอยู่ หนังที่เล่นอยู่ในขณะนั้นแล้วให้มันไปค้นหาว่ามันเป็นหนังเรื่องอะไรเล่นอยู่ที่นาทีเท่าไหร่วินาทีที่เท่าไหร่แล้วมันก็ส่งกลับมาบอกไว้ในแอปว่ามันคือหนังเรื่องอะไรวินาทีเท่าไหร่มันก็จะไปเปิดเล่นเสียงบรรยายภาพของหนังเรื่องนั้นณวินาทีนั้นที่มันได้ยินมาแล้วก็เล่นได้ตรงกับหนังเรื่องนั้นด้วยในขณะที่เขาเดินเข้าไปดูในโรงหนังกันเลยค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนพิการทางด้านสายตาก็จะได้อรรถรสเหมือนกับที่เรา
ใช่
ชมเลย
ใช่ค่ะคุณอุ๋ยคือมันเป็นภาพที่จริงๆอ่ะประทับใจมากๆเลยวันแรกที่เรา สร้างแอปตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเนี่ยค่ะเราเดินเข้าไปคุยกับคุณสุวรรณีชินเชี่ยวชาญเลยใช้เวลา present อยู่แบบ15นาทีคุณกบบอกว่าโอเคไม่ต้องคุยละเราไปดูตัวจริงกันเลยดีกว่าคุณกบก็นัดวันเวลาแล้วก็บอกให้เรานำมาแสดงจริงซึ่งเราก็เป็นความน่ารักอีกอย่างหนึ่งของทาง SF ก็คือว่าคุณทาง
ค่ะ
SF เนี่ยก็ช่วยประสานไปหา GDH บอกเขาว่าเอ้ยเรามาร่วมมือกันใช้แอปตัวนี้สร้างปรากฏการณ์ของการที่คนตาดีและคนตาบอดจะเข้าไปดูหนังพร้อมๆกันได้ด้วยกัน
อ๋อ อืม
ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นปี 2560 หนังเรื่องเพื่อนที่ระลึกกำลังจะเข้าฉายค่ะพอเราทดสอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย SF GDH ทุกคนร่วมกันจับมือกัน
ค่ะ
วันแรกที่หนังเรื่องเพื่อนที่ระลึกเข้าฉายเนี่ยคนตาดีคนตาบอดเดินเข้าโรงหนังดูหนังเรื่องนี้ได้พร้อมๆกันพร้อมกับฟังเสียงบรรยายภาพไปพร้อมกันเลย
อืม
เราก็เลยเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นว่า มีคนตาบอดอยู่ดีๆบางทีเขาเข้าโรงหนังมากับเรานะแล้วอยู่ดีๆเขาก็หยิบมือถือขึ้นมาเราอาจจะงงว่าเขาทำอะไร
ค่ะ เออใช่ใช่
นั่นคือการที่เขาใช้แอปพลิเคชันพรรณนาเนี่ยแหละค่ะ sync เสียงบรรยายภาพให้ตรงกับหนังเรื่องนั้นอยู่แล้วเขาก็จะใช้หูฟังข้างหนึ่งเนี่ยฟังเสียงบรรยายภาพของตัวเองไปแล้วก็ดูเรียกว่าดูหนังไปด้วยกันเนาะแล้วก็เขาก็จะได้ยินเสียงหนังจริงๆอะค่ะจากอีกหูฟังหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เราเห็นหลายๆ ครั้งเลยว่า พอหนังตลกมันก็แบบได้หัวเราะไปพร้อมกัน
หัวเราะพร้อมกัน
<laughs> พอหนังเศร้าจบเรื่องมาก็ร้องไห้ไปพร้อมกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าโดย
อืม
feedback ของคนพิการทางการเห็นเองเนี่ยแอปตัวเนี้ยคือมันก็ เหมือนกับยกระดับ quality of life ในส่วนของคุณภาพฝั่งที่เขาจะสามารถ entertain เพราะจริงๆเรื่องของการดูหนังเนี่ย มันควรจะเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะ
เข้าถึงได้
เข้าถึงได้ใช่ไหมคะมันเป็นการกำหนดวัฒนธรรมบางอย่างของสังคม
อืม
ใช่เช่นแบบช่วงหนึ่งที่อเจ้าดังใช่ไหมคะ
อืม
ก็คนในสังคมก็คือมันก็มีการกำหนดเทรนด์ขึ้นมาซึ่งถ้าคนพิการทางการเห็นถูกทิ้งไว้เบื้องหลังมันก็เหมือนกับเขาก็ไม่ได้อยู่ใน trending นะหรือแม้แต่มันก็กำหนดแนวคิด สื่อสารในเชิงของวัฒนธรรมอะไรได้ทุกๆอย่างเพราะฉะนั้นน่ะในเรื่องของการดูหนังดูละครหรือสื่อต่างๆที่เป็นวีดิทัศน์เนี่ยเราพยายามที่จะให้ทุกคนน่ะเข้าถึงได้ด้วยกันหมด
ในส่วนของคนพิการ
ค่ะ
ทางด้านสายตาเวลาเขาออกมา
ค่ะ
จากการรับชมในแต่ละรอบอย่างล่าสุดก็ที่ดูโอ้ My Girl ก็มีไปพูดคุยอะไรเงี้ยแต่ละคนก็แบบว่าคือก็เหมือนกับเขาก็เหมือนกับเราอะเขาก็อินไปกับเราอะก็มีความ
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่ เขาจะบอกตัวร้ายนี่นะไม่น่าอย่างนี้เลย
เออ <laughs> เมาอะไรอย่างเงี้ย
มีมาใช่ใช่ค่ะนี่แหละคือสิ่งที่พวกเราพยายามทำเราพยายามที่จะให้การรับรู้ของคนพิการและไม่พิการเนี่ย
เออ
มันเท่ากันเพื่อที่ว่ามันจะได้แบบอยู่บนการพูดคุยเดียวกันในระดับในเรื่องของยกตัวอย่างถ้าสมมติว่าเป็นรายการความรู้มันก็คือความรู้ที่ได้เท่าๆกันในเรื่องของความบันเทิงมันก็คือความบันเทิงที่ได้ที่เกือบเท่าๆกัน
อืม
จุดเริ่มต้นน่ะคือต้องขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเพราะว่าโครงการด้วยกันที่เล่าให้ฟังในตอนต้นเนี่ยเป็นโครงการที่สนับสนุนโดยสสส
ค่ะ ค่ะ
แล้วนวัตกรรมตัวนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมาในเวอร์ชั่นแรกเนี่ยภายใต้การสนับสนุนของสสสค่ะแล้ววันหนึ่งเราก็เดินเข้าไปคุยกับ
อืม
NIA ก็คือสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติว่าเราอยากจะพัฒนา
อืม
ตัวนี้เป็นเวอร์ชันที่2ที่ให้มันใช้งานง่ายสำหรับคนตาบอดมากขึ้นก็คือเข้ามาที่หน้าแอปปุ๊บกดปุ่มเดียว
อืม อืม
ปุ่มแรกก็คือการเชื่อมเสียงบรรยายภาพให้มันทำงานง่ายที่สุดสำหรับคนที่มองไม่เห็น
อืม อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะของโครงการของมูลนิธิด้วยกันค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับรายละเอียดของมูลนิธิด้วยกันต่อค่ะในช่วงเป็นอยู่คือค่ะ ช่วงที่แล้วเราพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องของแอปพรรณนา
ค่ะ
ซึ่งมูลนิธิด้วยกันเป็นผู้จัดทำ
ค่ะ
แล้วโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ล่ะคะ
องค์กรเราเนี่ยค่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยมันคือกล่องดินสอเราเริ่มทำอุปกรณ์ ศิลปะให้กับเด็กตาบอดก่อนเลยนะคะมันเป็นปาก
กองนี้สอนนี่คืออะไรกิจกรรมชื่อว่า
กล่องดินสอเป็นบริษัทค่ะเป็นบริษัทค่ะ
อ๋อชื่อน่ารักเชียร์
ชื่อกล่องดินสอใช่เพราะมันชื่อกล่องดินสอเพราะว่า ตัวแรกที่เราทำเลยเนี่ยเป็นปากกาที่เด็กตาบอดสามารถวาดออกมาด้วยไหมพรมติดลงบนหนามเตยแล้วเขาก็จะสัมผัสตามไปได้พอมันเป็นกล่องดินสอปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มคิดพอเราเริ่มทำงานกับคนพิการมากขึ้นเราก็เริ่มคิดว่าเฮ้ยเราอยากจะทำในมุมอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้นองค์กรของเราเนี่ยโดยรวมแล้วเนี่ยเราอาจจะทำงาน3ด้านคือการสร้างความตระหนักรู้
อ๋อ ค่ะ อืม
ทำด้านการศึกษาทำด้านการจ้างงานซึ่งแปลว่าถ้า3ด้านนี้เราครอบคลุมได้หมดเนี่ย
อืม ค่ะ
จริงๆมันก็คือถือว่ามันครอบคลุมชีวิตทั้งหมดครอบคลุมสังคมทั้งหมดนะคะพอเราเริ่มทำโครงการขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป็นโครงการด้วยกัน
ค่ะ
ที่ตอนนั้นสสสสนับสนุนซึ่งแล้วก็โครงการด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมย่อยๆต่างๆเช่นดูหนังด้วยกันซึ่ง
อื
พรรณนาเป็นนวัตกรรมส่วนหนึ่งของกิจกรรมดูหนังด้วยกันหรือว่า
ม
Movie Together
ด้วยกัน อ่า
เรามีวิ่งด้วยกันที่ มี guide runner มาพาคนพิการออกกำลังกายไปด้วยกันแล้วเราก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ทุกๆปีมีคนพิการมาร่วมก็รวมทั้งคนไม่พิการด้วยเนี่ยก็เป็นพันคนแล้วก็มีอีกเครือข่ายที่จัดการวิ่งด้วยกันของคนพิการและคนไม่พิการเนี่ยอยู่อีก
ค่ะ อืม
6-7 จังหวัดเลยนะคะทั่วแล้วก็มีงานทุกๆปีแล้วถึง
โอ้ ก็คืออันนี้มีทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะมีที่ชลบุรีที่สุราษฎร์ธานีนะคะที่อุดรขอนแก่นเคยจัดที่น่านเราก็เคยจัด
วิ่งอ่ะ อืม
ค่ะก็คือเป็นเครือข่ายของการที่ว่าให้ คนพิการได้มาออกกำลังกายร่วมกับคนไม่พิการและโดยส่วนใหญ่ก็คือจะดูแลอาสาสมัครจะเป็นคน
ค่ะ
local เพราะฉะนั้นเราอยากที่จะให้มันมีความยั่งยืนว่าสุดท้ายแล้วเขาได้มาทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ยมันสร้างความเป็นเพื่อนเนาะเพราะว่าคีย์หลักของสิ่งที่องค์กรเราอะ
อืม
นึกถึงอย่างหนึ่งคือการสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคนพิการเนี่ยคุณควรมีเพื่อนเป็นคนพิการ เพราะว่าปัญหาของเพื่อนมันจะกลายเป็นปัญหาของเราไปในทันทีวันที่เราไม่รู้จักคนพิการเลยไม่มีเพื่อนเป็นคนพิการเราก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยคนพิการขึ้นทางลัดไม่ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ เป็นเรื่องไกลตัว
เป็นปัญหาของใครก็ไม่รู้แต่ว่าวันหนึ่งที่เรามีเพื่อนเป็นคนพิการโบจะพาเพื่อนไปดูหนังแล้วโบต้องมานั่งบรรยายให้มันฟังทุกๆตอนเนี่ยไม่เป็นปัญหาของโบละ
อืม
<laughs> ถูกไหมคะคุณอุ๋ย
อ่า
สมมติวันหนึ่งโบจะแบบพาเพื่อนไปกินข้าวแต่ว่ารถไฟฟ้าหรือทางลาดไม่มีเพื่อนฉันไปด้วยไม่ได้หรือไปได้ฉันต้องพาเข็นลงถนนอ้อมไปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลง infrastructure ภาพใหญ่ได้แต่วันหนึ่งโบอาจจะไปเปิดคาเฟ่เล็กๆเป็นของตัวเอง ว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าฉันทำทางลาดเข้าห้องน้ำเพื่อนฉันจะเข้าได้
อ่า
ทำทางลาดขึ้นร้านนิดนึงเพื่อนฉันจะเข้าได้หรือเมนูฉันจะทำเป็นเมนูเสียงหน่อยไหมเพื่อนตาบอดฉันจะได้ฟังได้
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องการให้คนพิการและคนไม่พิการเนี่ยมีโอกาสได้มาเป็นเพื่อนกันมากที่สุด
ม
ให้รู้จักให้ปัญหาของเพื่อนกลายเป็นปัญหาของเราแล้วสิ่งต่างๆมันจะค่อยๆถูกแก้ไป
อืม
ซึ่งอีก concept หนึ่งที่ทางเราเนี่ยองค์กรของเราเนี่ยยึดเป็นหลักใหญ่เลยคือเราเชื่อว่า ความพิการเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกมันมีแต่สิ่งแวดล้อมนั่นแหละที่ทำให้คนเนี่ย พิการ
อืม
ความหมายของเราก็คือไม่ว่าคือทุกคนมีความพิการหมดโบเนี่ยถ้าโบเดินเข้าไปในห้องมืดโบก็กลายเป็นคนพิการละ ถูกต้องไหมคะเพราะโบมองไม่เห็นโบไปต่างประเทศที่โบพูดภาษาไม่ได้โบสื่อสารไม่ได้โบก็กลายเป็นคนพิการละจริงๆแล้วเนี่ยความพิการมีอยู่หมด
มองไม่เห็นใช่
มีอยู่ในทุกๆคนเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของกายภาพอย่างเดียวเท่านั้น การออกแบบ ของสิ่งแวดล้อมที่ถูกต้องการออกแบบตัวช่วยที่ถูกต้องมันจะทำให้ข้อจำกัดเหล่านั้นหายไปถ้าเราออกแบบเครื่องมือตัวช่วยไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ถูกต้อง เทคโนโลยีที่ถูกต้องหรืออะไรก็ตามการออกแบบช่วยได้หมดนี่คือคอหลักหนึ่งที่จริงๆแล้ว
ค่ะ
พื้นฐานของกล่องดินสอแล้วก็มูลนิธิด้วยกันเพื่อคนพิการและสังคมทำงานอยู่คนพิการวิ่งไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไรเราออกแบบ guide runner มา guide runner นี่ถือเป็นนวัตกรรมเหมือนกันมันอยู่ในคนก็จริงแต่ว่าอ่ะก็มาจับเชือกแล้วก็วิ่งไปด้วยกันสิถึงขนาดว่า
ค่ะ
มีคนตาบอดจบ full marathon กันขึ้นมาเลยนะคะ full marathon นี่คือ 42 กิโลนะ
โอ้ ค่ะ
จากวันแรกที่เขาวิ่งไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งเขาก็มีเพื่อนช่วยพาวิ่งอย่างเงี้ย guide runner อย่างเงี้ยวันหนึ่งเขาก็จบ 42 กิโลได้ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่เคย ให้เห็นคนพิการออกมาวิ่ง เราเริ่มทำกิจกรรมวิ่งด้วยกันเนี่ย ตอนนี้เรามีวีลแชร์ที่จบ100 โล ประมาณอย่างนี้เลยการที่เราสร้างกิจกรรมเหล่านี้สร้างออกแบบตัวช่วยเหล่านี้มันแปลว่าเราอะเปิดโอกาสให้คนอะมีโอกาสออกมาเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้หมดเลยแล้วมันก็เป็นการ empower เขาเช่นน้องวีลแชร์คนหนึ่งอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นนักวิ่ง100 โลแต่พอเรามีกิจกรรมวิ่งด้วยกันมาแล้วเขามาวิ่งด้วยเรื่อยๆเขาค้นพบศักยภาพตัวเองเขาถูกผลั่กดันด้วยแบบเอ้ยเวลาวิ่งไปแล้วมีคนปรบมือให้เขาตลอดเลยอ่ะ
อืม อ่าใช อืมในส่วนของเป้าหมายในการทำมูลนิธิต่อไปในอนาคตล่ะคะ
จริงๆอ่ะถ้าถามคุณฉัตรชัยอภิบาลพูลผลนะคะคุณต่อซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งเนี่ย ตอนที่พี่ต่อทำกล่องดินสอพี่ต่อจะบอกว่า เป้าหมายสูงสุดของเราคือเราต้องปิดกล่องดินสอเพราะว่าวันที่เราปิดกล่องดินสอแปลว่าวันนั้นน่ะเราไม่มีปัญหาอะไรให้เราแก้แล้ว
อ๋อ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดของเขาความฝันอันสูงสุดของผู้ก่อตั้งค่ะ
อ๋อน่ารักจัง ค่ะ
ทีนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายหรอกเนาะคือมันมี aspect มันปัญหาคนพิการมันก็เป็นปัญหาเดียวกับประชากรกลุ่มเฉพาะอื่นๆเราจะแก้ปัญหาคนพิการเราก็แก้ปัญหาในเชิงกว้างได้ ออกแบบนู่นนี่นั่นสถานที่ให้มันเหมาะสมนู่นนี่นั่นได้แต่มันก็จะมีปัญหาในเชิงลึกที่เราลงไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อือฮึ
สิ่งที่มูลนิธิทำ ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะเราเห็นอะไรเราอยากแก้อะไรเราก็ออกแบบกิจกรรมตัวช่วยหรือสิ่งต่างๆมาด้วยกันแล้วที่สำคัญที่สุดคือเราต้องการให้ คนพิการและคนไม่พิการเป็นเพื่อนกัน มันจะได้มีคนมาช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่ปัญหาแค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งภาครัฐภาคเอกชนหรือเราไม่ต้องพูดถึงในระดับแมกโครขนาดนั้นเราพูดถึงไมโครที่เป็นแค่ปัจเจกหนึ่งคน
อืม อืม
ค่ะ
ทีนี้ในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สังคม
สนใจ
สมัยก่อนกับปัจจุบัน
ค่ะ
ที่มีความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ การสร้างความตระหนักรู้ซึ่งมองว่ามันเป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สังคม สมัยก่อนกับปัจจุบัน
สนใจ ค่ะ
ที่มีความเปลี่ยนแปลงตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยยกเป็นเคสตัวอย่างให้ฟังตอนที่เราไปเริ่มต้นทำกิจกรรมวิ่งด้วยกันที่สวนสาธารณะต่างๆนะคะยกตัวอย่างเป็นสวนลุมพินีเป็นหลักๆแล้วกัน
ค่ะ
เราเริ่มต้นด้วยการพาคนตาบอด รวมกับคนตาตีเนี่ยประมาณ12คนวิ่งใช่ไหมคะ
อืม
เสร็จแล้วพอจากคนตาบอดมันก็กลายเป็น คนพิการอื่นๆกลายมาเป็นกิจกรรมวิ่งด้วยกันซึ่งตอนนี้แม้กระทั่งว่าเราไม่ต้องมีการนัดทำกิจกรรมอ่ะก็จะมีคนพิการไปใช้สวนสาธารณะให้เห็น ตอนนี้เราเห็นเลยว่าห้องน้ำในสวนลุมทุกๆห้องน้ำเนี่ยค่ะทุกๆจุดมีทางลาดขึ้นละ คือจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นถ้าสำหรับในมุมมองของโบมันคือไก่กับไข่ นะถ้าคนพิการไม่ออกมาใช้ชีวิตอ่ะ
ใช่
ก็จะไม่มีมันก็จะไม่มี awareness มันไม่มีใครคนเห็นใช่ไหมคะมันก็จะไม่เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องออกแบบอะไรมาแก้มาเพื่อเขา
คนนึกถึง อืม
แต่เมื่อเรา ส่งเสริมด้วยการทำกิจกรรมต่างๆสร้างโอกาสต่างๆ
ให้เขาออกมาใช้ชีวิตข้างนอก
ใช่เขาออกมาใช้ชีวิตข้างนอก
อืม
ก็แปลว่ามันก็จะมีคนเห็นว่าสังคมนี้ต้องการอะไรเพื่อที่ คนพิการที่มีข้อจำกัดบางอย่างสามารถไปกับเราได้
อืม
ค่ะ ซึ่งอย่างที่เราตอนนี้โบเชื่อว่าหลายๆปีก่อนอะเราอาจจะไม่ได้เห็นคนพิการ
ออกมาใช้ชีวิตอย่างนี้
เยอะแยะขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะมันเป็นทิศทางที่ดีที่เรามั่นใจโบเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นต่างประเทศค่ะเป็นคนแคนาดาเขาบอกเมื่อ30ปีก่อนอะ ประเทศเขาก็ไม่มีทางฟุตบาททางลาดที่คนพิการขึ้นได้นะ
อ
เมื่อ30ปีที่แล้วเองก็แปลว่าเราอาจจะตามเขาอยู่ประมาณสัก15ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือเรามาดีแล้วล่ะเรากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วยิ่งในสังคมปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมีส่วนช่วยเยอะมากถูกไหมคะแต่ก่อนเนี้ยคนตาบอดอะเล่นคอมไม่ได้หรอก
ืม อ๋อ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เรามีแบบ screen reader สมาร์ทโฟนทุกเครื่องมีตัว
อืม
assistive ที่เป็นตัวเขาเรียกว่า voice over บ้างหรือว่า talk back ที่มันอ่านหน้าจอให้ฟังหมดทุกปุ่มเลย
อืม ค่ะ
คนตาบอดก็แทบจะเรียกได้ว่าทำทุกอย่างได้ ใช้เครื่องมือสื่อสารได้เหมือนกับเราคือจริงๆเทคโนโลยีคิดง่ายสร้างง่าย
คล่องมาก ค่ะ
เราคิดขึ้นมาได้แต่ว่าความสำคัญของมันคือการมีส่วนร่วมของทุกๆคนมากๆกว่า
อืม เพราะฉะนั้นการมีเครือข่ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ค่ะมันคือการที่ทุกๆคนแคร์แล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้มันดีขึ้น
แต่ก่อนหน้าที่คุณโบจะมาทำงานด้านนี้คุณโบมีเพื่อนเป็นคนพิการไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะแล้วคือมุมมองของโบต่อคนพิการก็คือสมมติเราเห็นคนรถเข็นวีลแชร์อะไรเงี้ยเราก็จะว่าอุ้ยสงสารเขาจังเลยเขาไปไม่ได้เขาดูลำบากถ้าเป็นส่วนตัวเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ด้วย
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าเรากลัวว่า เราจะช่วยเขาได้ไหม เราจะช่วยเขายังไงหรือเราต้องช่วยไหมจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยโบอะมาเริ่มต้น กับการวิ่งด้วยกัน
โอ
ถึงได้รู้จักคน้พิการเป็นครั้งแรก
ก็เริ่มโปรเจกต์ที่แบบว่าก็ใหญ่เลยนะ <laughs> ได้เจอเยอะเลยนะ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำงานด้วยคุณอุ๋ยมีพี่คนหนึ่งค่ะชวนมาเป็น
ค่ะ
guide runner ให้กับงานวิ่งด้วยกันอันนี้เอ่ยชื่อได้นะคะ
ค่ะ
ต้องขอบคุณพี่เดอะมัสนะคะแล้วพี่เดอะมัสบอกว่าเอ้ยมันมีกิจกรรมอันนี้ที่ชื่อวิ่งด้วยกัน
ทำไมเขาชวนมาล่ะคะเขารู้จักเหรอคะกับคนพิการ
พี่เขาเป็นมาเป็น guide runner อยู่บ่อยๆเป็นคนน่ารักมากเลยค่ะเขามาเป็น guide runner ให้กับคนพิการอยู่บ่อยๆพี่บอกว่ามาลองดูมาเป็น
อ๋อ
guide runner อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราได้มาเห็นงานอ่ะอุ๊ยมันดีมากเลยคุณอุ๋ยมันเห็นคนพิการมาวิ่งอ่ะแล้วเราวิ่งแพ้เขาอยู่แล้วอ่ะ
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงอ่ะ
มุมมองที่เราเห็นต่อคนพิการคือเปลี่ยนไปเลยอ่ะตายแล้วฉันเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะคนพิการคือน่าสงสาร จริงๆเขาเหมือนเราเดะเลย คือภายใต้พื้นฐานจิตใจอ่ะไม่ต่างอะไรกับเราหรอก
ค่ะ
ใช่เลยค่ะคือถ้าเขาอยากได้อะไรเขาก็พยายามได้เหมือนเราแล้วพอรอบถัดมาเนี่ยพอวิ่งด้วยกันจัดงานถัดมาเป็นงานย่อยๆโบก็มีโอกาสได้มาเป็นไกด์ให้กับน้องวีลแชร์หนึ่งคนโอ้โหวิ่งตามเขาได้ไม่ทัน
ค่ะ
<laughs> หอบแบบหอบเป็นหมาเลยค่ะแล้วก็เห็นน้องตาบอดวิ่งกับ guide runner ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้โห
ค่ะ
ไม่ใช่ละเราต้องทำอะไรให้ได้มากกว่านี้เพราะว่าน้องๆยังเก่งกว่าเราเยอะแยะมากมายเลย
เพราะฉะนั้นก็คือว่าได้เขาเรียกอะไรได้เรียนรู้เกี่ยวกับคนพิการจนวันนี้ได้มาทำงานผลักดันในด้านของคนพิการในหลายๆด้านในหลายๆมิติ
ใช่ค่ะโบถึงเชื่อไงว่าจริงๆพอเรามีเพื่อนเป็นคนพิการ มันจะสามารถทำให้เราอะทำอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นหมายถึงว่าเราจะเห็นมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นใช่ไหมคะเราจะรู้ปัญหาของเขา
ค่ะ
เราจะรู้ถึงสิ่งที่ว่าเอ้ยมันเราจะถ้าเราจะช่วยออกแบบอะไรบางอย่างมาเพื่อแก้ไขมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแบบ ถึงขั้นต้องแบบเป็นเพื่อนกันเลยอะไรขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าเราได้รู้จักเขาเราได้เห็นเขาออกมาทำอะไรแล้วเราให้กันและกันเป็นแรงบันดาลใจคือการมีปฏิสัมพันธ์กันมันอาจจะไม่ใช่ต้องมาเป็นเพื่อนกันอย่างเดียวแต่คุณเห็นเขาในเรสการแข่งขันวิ่งอย่างเงี้ย
ค่ะ
คุณเห็นเขาคุณได้อะไรจากเขาเราได้อะไรจากกันและกันอย่างนี้มากกว่า
สุดท้ายแล้วอยากให้คุณโบฝากอะไรถึงสังคมหน่อยสิคะ
การที่เราเนี่ย ต้องการที่จะให้ สังคมเราเนี่ยมันเป็นมีความเป็น inclusive ทั้งหมด มันหมายความว่าเราอะเริ่มต้นเราต้องเข้าใจในความแตกต่าง ทุกๆคนมันแตกต่างมันถึงมีสีสันและมันถึงมีความสวยงามนะคะ ส่วนที่สองก็คือว่า ถ้ามันแตกต่างแล้วเกิดมี individual มีใครเนี่ยมีปัญหา ในฐานะของเราเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยอะไรได้บ้าง นะคะเขาต้องการความช่วยเหลือไหม สามารถเดินเข้าไปถามได้เลย คนพิการเนี่ย สมมติเราเห็นคนตาบอดนั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์พี่จะให้หนูช่วยบอกไหมคะพี่รอรถสายอะไรอยู่
อืม
ไม่มีปัญหาเลย อันนี้มันคือการที่เราถามเขาว่าเขาต้องการความช่วยเหลือไหมหรือเห็น วีลแชร์อยากข้ามถนน ถามเขาได้ว่าพี่อยากให้หนูช่วยไหมคะ เขาอาจจะไม่อยากก็ได้เขาอาจจะอยากทำอะไรด้วยตัวเขาเองก็ได้ คือมันเริ่มจากเข้าอกเข้าใจแก้ไขในจุดเล็ก ๆ จนกระทั่งมันไปถึงโครงสร้างใหญ่ ๆ ขึ้นไปได้ ถ้าเรา follow step เหล่านี้ จริง ๆ แล้วการสร้างสังคมที่ เท่าเทียมกัน ไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องคนพิการด้วย พูดถึง
คนทุกกลุ่ม
คนอื่น ๆด้วยนะคะ มันก็ไม่ได้ยาก